อยากอยู่ดูคนตรงนั้นแล้วอยากอยู่ด้วย มาแล้วมาหาป๊าป๊า นี่มาแล้วสวัสดีโอ้ยหาคุณพ่อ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 เฮ้ยระวังระวังระวัง
จิบกาแฟก่อนลูก
หาคุณพ่อ
จิบกาแฟก่อนลูก จะได้นอน ลูกไม่ยอมนอน
นี่เขากลัวแล้ว
น้ำยอกต้องเอาน้ำบ่ง
กลัวกลัวกลัวเดินเดินคล่องแคล่วแล้วนะคะ
โตแล้วโตแล้ว
บีลีฟ บีลีฟ
บีลีฟ
บีลีฟ
สวัสดีค่ะ
บีลีฟ
อาจ๊อบ
ลืมพี่จ๊อบแล้วเหรอ
ฮะ
พี่
ลืมพี่โอ้ หน้าเป็นลุงบีลีฟเลยเรียกว่าพี่ตายแล้ว
บีลีฟ
เอ๊ะ
คิ้วขมวดเลยลูกไหน ร้องเพลงร้องเพลงสิ
โอเคโอเคเอามา
ร้องเพลงมาหนึ่ง
โอเค อ่ะ1 2 3แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันโอ้เก่งอะเก่งเก่งเก่งอยู่บนหลังคา
เก่งเก่งเก่ง เออ
แมงมุมมีสี่ขาหันหลังมาทำตาลุกวาว
เออ แห่
แมงมุมโอ้เก่งมากเลยเก่งมากเลยฮะ โอ้เก่งมากเลยอ่ะ
รู้สึกคุณเสียงบีลีฟจะแตกแล้วเนาะ
เหรอ
แตกทั้งสาวแล้วเนาะ
ลูกใครอ่ะลูกนิ่งมากเลยลูกเอ้ย
ยังค่ะตื่นเต้นค่ะมีคนมาลุมกันเยอะแยะมากมาย
เพิ่งตื่นนอน นะฮะนี่
นี่
ไหน
เดี๋ยวดูหน้าหนูนี้ดูหน้าหนูชี้ค้านี่ดูหน้าหนูที่
มีคอมเมนต์ไหมครับพี่
ใครคนนี้สวยสวยนี่
ในขอดูคอมเมนต์หน่อยดิฮะ
เดี๋ยวดูคอมเมนต์ออกมานิดนึง ดูคอมเมนต์ออกมานิดนึง เดี๋ยวคุณมีทีมงานมาแบบนี้ด้วยเหรอไปวิ่งไปวิ่ง
ครับผม
ไปวิ่งอ๋อมีตัววิ่ง
นี่
ตัววิ่งตัววิ่ง
เสื้อผ้าเด็กนะฮะบีลีฟโคเซ็ต
เดี๋ยวบังหน้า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 
บางท่าน โอ้
บังหน้าต่อ
ทีนี้ผมต้องมา บ่อยๆแล้วแหละ
บ่อย
เจ๋งมาก
เออมีโฆษณาแบบนี้
โปรโมทเสื้อผ้าไปในตัวด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวผิดคอนเซ็ปต์คุณแต่งตัวอะไรมาเนี่ย
อะไรฮะ
แต่งตัวอะไรมา
นี่ไงฮะแนวใหม่
นี่บิลิฟ อ๋อนี่มีศีรษะแล้วเหรอ
บีลีฟโคเซ็ตนี่ไงนี่ไง
อ๋อกางเกง
นี่ไงเฉพาะกางเกง
โชว์ก่อนโชว์นิดนึงโชว์นิดนึง
นี่ โชว์กางเกงโชว์เลยลูก
ไม่ใช่
โชว์
โชว์ไว้
เอลซี่ด่าตายเลยเนี่ย
โชว์ไว้โชว์ไว้
เอาลูกมาทำอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
เราไลฟ์อยู่ปะเนี่ย
อะไรอยู่เดี๋ยวอะไรเนี่ย มากลับมาแล้วเหมือนเดิม นี่ เสื้อผ้าของคุณหนูนะคะ
ใช่
เสื้อผ้าของคุณหนู
บีลีฟโคเซ็ตนะครับผม
เดี๋ยวขอแอบดูนิดนึง
บางท่านถามว่าเอ๊ะ
เอ๊ะ
เราขายกันอยู่ที่ไหนบอกเลยนะครับว่าสยามพารากอนนะฮะ
สยามพารากอน
เราย้ายแล้วจากชั้น3นะฮะมาอยู่ชั้น มาลูก ใช่ใครลูกเห็นแม่ซื้อได้ไงลูกคุยแม่ซื้ออยู่
อ๋อคุยแม่ซื้อ
ครับผม
อ๋อ
แม่ซื้อมา
ยุคนี้ยังมีแม่ซื้ออีกเหรอ
เราต้องคอยคุย
อ๋อ
เวลาอยู่ที่บ้าน
ฮะ
เอา
ไปเรื่อย
แล้วก็ยืนคุยเลย อยู่คืนนึงเที่ยงคืนกว่า
ๆ
ตื่นมา
ครับ
มุมกำแพง ป้า ไอเราก็นอนอยู่เลยลูกทำอะไรอะลูกพ่อตกใจลูก
เออ
ป้า เดินยิ้มอยู่นั่นแหละ
มีความสุข
มีความสุข
มีความสุขสนุกสนาน
คุยกับแม่ซื้ออยู่
นี่ไง
บางท่านถามว่าเอ๊ะบีลีฟโคเซ็ตอยู่ที่ไหน
ปิดแล้วหรือเปล่า
เอ้ย
เขางงไงเขาเดินไปหาที่เดิมไง
สยามพารากอนอะไรฮะหาไม่เจอใช่ไหมฮะจากชั้น3ตอนนี้เราย้ายแล้วฮะไปอยู่ที่ชั้น
อ๋อเขาจะไปที่เดิมหาไม่เจอ
B1
B1
ลานจอดรถ B1 ฮะ
อันนั้นเป็นลานจอดรถอันนั้นไปแอบเล่ขาย
แอบเรียกขายอยู่ ตามเสาลานจอดรถนะฮะต้องขอฝากกันด้วย
นะ
นะครับ
ที่อยู่ที่ไหนแน่ๆตอนนี้อยู่ที่ไหนแน่ๆ
อะไรฮะ สยามพารากอนพี่
สยามพารากอนเหมือนเดิม
ที่เดิมฮะชั้น3ฮะ
ชั้น3เหมือนเดิมนะครับผม
ของดีอะไรฮะของดีจริงป่ะพี่เอาดีดิ
อ้าว
ของดีจริงๆเฮ้ยคุณถามนี้ได้ไงอ่ะใครนะใครเนี่ยบีบีลิสลิสเดี๋ยวผมจะบล็อกเฟซคุณ
เดี๋ยว
ผมจะบล็อกเฟซคุณ
อันนี้
คุณไม่ให้เกียรติผมต่อหน้าลูกของผม
เขาไปเฟซผม ลองว่าไป
และผมจะปิดเฟซบุ๊กสมุดโคจรด้วย
โอ้โหโอ้โห
ผมจะบล็อก
โอ้โห
เรื่องนี้ต้องถึงท่านนายก
ท่านนายกชื่ออะไรตอนนี้ท่านนายกชื่ออะไร
อะไรนะ พี่โทรแล้ว
แล้วนายกสมาคมตลก
หยอกล้อกันไปนะครับผมอ่ะเฮฮากันไป
หยอกล้อกันไป นี่ วันนี้แวะมาเยี่ยมบีลีฟขา บีลีฟขา บีลีฟขาไหว้กลัวแล้วค่ะวันนี้กลัวเพิ่งตื่นนอนนะครับไปเที่ยวกันไหมคะไปเที่ยวกันอีกไหมคะ
เพิ่งตื่นนอน เพิ่งตื่นนอน ไปบ้าง
ไปเที่ยวกันอีกไหมคะ
เออ นะ
มาคุณพ่อขาโทรศัพท์มาค่ะ
เริ่มมีเสียงแล้ว อ๋อจ้าจ้าสวัสดีครับเอลซี่
ค่ะ
อ้าวมาจริง
คุณให้เกียรติผม
สวัสดีครับคุณแม่มาด้วย
มากันทั้งบ้านฮะวันนี้
คุณแม่มาคุณแม่มานะ
มาทั้งบ้าน
มาขายของกันหน่อยเร็ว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 
มา
มาขายของกันหน่อยเร็ว
เมียจ๋า
เฮียจ๋ามา
รักเธอจังเลยเนี่ย มานี่มานี่ Come on come on come on
เข้า มาเข้ามาเข้ามา
come on come on
มานั่งกันวันนี้มากันทั้งครอบครัวนะครับผมนั่ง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 
ครับครับมาเลยครับมาเลยฮะ
ไงซี่นั่งนี่อ่ะ
มาเลยฮะ
อยู่กลาง
ผมขอถามอะไรสั้นๆได้ไหมฮะ
อย่ายาวนะ
ผมรับเงินค่าตัวที่ไหนเนี่ย
<laughs> ไม่มี
นี่ผมมากันเป็นแพ็กเกจใหญ่เลยนะครับเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้
ไม่มีครับ
งาน thank you
thank you
งาน thank
thank you thank you มีไมยมกด้วยนะ thank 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 you
โอ้โหขอบคุณหลายครั้ง นะฮะ
อ่ะน่ารักทั้งหมดเลยเขาบอกมาน่ารักทั้งหมดเลยเอาเมื่อกี้
แถวบริษัทฝนตกเหรอคะ
ต้องขอโทษด้วยครับเมื่อสักครู่นี้พอดีมันมีปัญหาขัดข้องกับสัญญาณเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวนี้จะคอมติดกันกลับมาเหมือนเดิมได้แล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับผมอ่ะกลับมาของเรายังเหมือนเดิมนะครับผมกับเรื่องราวของครอบครัว เฮ้ยใครอ่ะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ทำอะไรพี่
ไหนไหนมาแล้วรบกวนหน่อยพอดีอย่างเงี้ย คือ ใน
คุณอย่าเอาครอบครัวผมมาเป็นเครื่องมือหากินของคุณ คุณอย่าผมแค่มาเฉยๆ คุณต้องเอาครอบครัวผมมาจับฉลงจับฉลาก
โอเคไหมคะ อันนี้เขาบอกว่าใครที่เข้ามากดไลค์กลับมาเข้ามากดไลค์กดแชร์ต่างๆนานาเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
ครับ ครับผม
ตามกติกามีกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพต่างๆนานาแบบนี้
ครับพี่จ๊อบ
ก็ตามกติกา ถ้าถูกหมดเมื่อคราวที่แล้วทั้งหมดเข้ามาเอาจำนวนทั้งหมดมาอีกทีนึงจำนวนทั้งหมดมาอีกทีนึง
4
ที่ถูกกติกาของเราทั้งหมดนะ 42นะครับ
42 ค่ะ 42 42
42 คน
42
จากตอนแรกที่เข้ามาดูทั้งหมดเท่าไหร่หมื่นแชร์
แชร์100 แชร์177
แล้วก็ แชร์177คอมเมนต์358เข้าถึง 66,800 คนด่าไม่มีคนด่าเราไม่พูดถึงเราข้ามไปนะครับมีการเข้าถึง
แล้วคนด่าอะเท่าไหร่ อ๋อ
1,848 คน
พูดเก่งออกทีวีเป็นอะไรต้องพูด
จับหน่อยหนึ่งอัน
ต้องข่มผม
ไม่ได้จับ
ต่อหน้าเมีย
อุ๊ย
อุ้ยข่ม
นี่ส่งเลยเดี๋ยวขออนุญาตเอาผลิตภัณฑ์ผู้หลบนิดนึงเดี๋ยวเห็นไม่หมดนะเดี๋ยวนิดนึง
อะไรฮะ เสื้อผ้าเด็ก
เอาเสื้อผ้าเด็ก
โอ้โห
ไม่ได้จับ
มิลิจับมิลิจับลูก
Take one
วาน
โอเคแก uncle
มา ขอบค่ะ
Uncle
ขอบคุณค่ะคนแรกฮะ
ตอนนี้พี่เดี๋ยว ทำไมสวยจังเลย
โอ้โห โอ้โห
เอาอีกสักคนหนึ่งไหม
หวานเกิน
แบบนี้
ผมดูแล้วหวานเกินหวานเกิน
สร้างภาพนิดนึง
อ้าว
คนที่บ่นเมื่อกี้
แล้วคนที่บ่นคุณ
ของจริง
คนที่เมื่อกี้บอกว่าของดีจริงหรือเปล่าเนี่ยบีบีเลยใช่ไหม
เอาดู
คือ บีบีริดริดของดีจริงป่ะมันไม่สมควรจะได้ แต่ก็ต้องให้เขา
ให้เขาเพราะใครเป็นคนจับขึ้นมา
นะ ลูกสาวของผมเองนะฮะก็ต้องขอแสดงความดีใจด้วยนะครับกับคุณบีบีริชริชนะจ๊ะ
อันนี้คุณแน่นอนนะเข้ามา
ขอบพระคุณนะฮะ
inbox นะ
มาเลยนะรักนะรักมากรักมากคุณบีบี
อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวขออีกหนึ่งตัวได้ไหมจ๊ะ
เอาไว้จับ
ริชริช
อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว
อีกหนึ่งตัวครับลูก ช่วยกัน
Take one take one
ทำมาหากินเลยลูก อย่านิ่งลูก
เปิดเองเดี๋ยวเปิดเองให้เขาเปิดเองให้เขาเปิดเอง
เปิดเลยครับลูก
เปิดเลยค่ะ
วันนี้ก็ไม่รู้ฮะ
ครับ
วันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครโชคดี จะบ้าอะไรกันน้องเพิ่ง1 ขวบ 7 เดือน
เท่าไหร่นะเนี่ยโอ้โห
บอกไปเลยลูก บอกไปเลยครับลูก
โอ้ยยาก
ยากเลย
ยากก็ยากนะ
เก็บป่ะ
กำลังดูอยู่กำลังดูอยู่เด็กเก่ง
เด็กเก่งฮะเด็กเก่ง 1 ขวบกับ 7 เดือน
ทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้าง
อะไรฮะ พูดได้
พูดได้ด้วย
2 คำแล้วตอนนี้
คำว่า
ป๊าป๊า
กับ
มาม่า
โอ้
เด็กชาวบ้าน1 ขวบ 4 เดือน
พูดว่า
คุณพ่อดูหิว คุณพ่อปั่นจักรยานนี่1 ขวบ 7 เดือนยังนิ่งอยู่เลย
ได้บอกมาแล้วโอเคละ
ป๊าป๊ามาม่าพอแล้ว
พอแล้ว
ชื่นใจละชีวิตนี้
สบายแล้ว ได้อย่างนี้
รักมากไม่เป็นไรลูกถึงหนูจะไม่เก่งแต่พ่อก็รัก
รักบ้างรักบ้าง ใครบอกไม่เก่งคะบอกว่านะใครบอกไม่เก่งคะขอดูหน่อยขอดูหน่อย
รักมากรักมากรักมาก คุณ อ๋อ
เขาอยากจับให้เขาจับ
โอเคโอเค
ยังดูอยู่นะครับ ยังดูอยู่ยังเป็นความลับอยู่นะครับยังเป็นความลับอยู่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาทิ้ง
เอาทิ้ง
ทิ้งแล้วลูกทิ้งไม่ได้ลูกเลย
ทิ้งแล้ว
เลยจ้ะ
อุ้ยเขาบอกว่าเมื่อกี้น้องบีลีฟตัวเรียวจังน่ารัก หวานเกินนี่เขาไม่เขาแซวกัน
อ๋อ สร้างภาพครับสร้าง
สร้างภาพ
เอามานะครับผมผู้โชคดีนะครับได้แก่คุณปัญจพรนะฮะ มณีสุขนะคิดว่าน่าจะใช่นะฮะถ้าเกิดว่าอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะครับผม
น่าใช่โชว์นิดนึง เดี๋ยวโชว์นิดนึงนะครับผมนี่อยู่ตรงนี้
สวัสดีพี่จ๊อบพี่ตั๊กพี่เอลซี่นี่ไงเอกมา เอกมาดูด้วย
อ๋อ
เอก เอกจ๋า ว่างๆเดี๋ยวเราไปขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันนะ
นี่ไงอ๋อเอกตัวใหญ่นะ
ใช่ ใช่ใช่
เดี๋ยวงั้นฝากบอกคุณนี้ก่อนนะคุณปัญจพรนะครับคุณปัญจพรอย่าลืม inbox เข้ามานะครับผมเข้ามาเพื่อเตรียมรับเสื้อนะครับผม คุณเอกนี่ขี่มอเตอร์ไซค์คุณอยู่เหมือนเดิม
ใช่ฮะ
ครับ
เมื่อล่าสุดผมก็ขี่ไปมาพี่ฉะเชิงเทรา
ขี่จากกรุงเทพไปฉะเชิงเทรา
ใช่ฮะขี่ไปคนเดียวเลยพี่
โอ้เมียไล่จากบ้าน
โซ่ขาด
<laughs> นี่ไง
เรื่องจริงโซ่ขาดระหว่างทางเรียกตำรวจมาสอบ
เรื่องจริง แล้วเดือดร้อน
3 ชั่วโมงกว่ายังไม่เสร็จเลย
เดือดร้อนเอกอีกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็จอดซ่อมอยู่แถวนั้นนะฮะ
อ่ะก็วันนี้หอมปากหอมคอนะครับขอบคุณมากๆแวะกันมาเยี่ยมต่างๆกันนะครับ
โอเคได้ครับผมยินดีฮะยินดี ไม่ใช่คือวันนี้วันเกิดของผู้จัดการส่วนตัวผม
เอาเหรอ
คุณหนึ่ง
เอาไหนอยู่ไหน
ใช่ใช่
มานี่เลยมานี่อย่าหนีอย่าหนีไปรับตัวมาไปรับตัวมาเลย
ใช่ มาเลยมาเลย เราก็เลยมาหาเขา
อ๋อวันนี้มานี่มานี่มานี่หนึ่ง Happy Birthday กันหน่อยมาเร็ว
นะฮะทั้งครอบครัว เลยนะครับผม
นะ มานี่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 วันนี้อ๋อวันนี้มันเกิดเหรอ
คุณหนึ่งมานี่มา วันเกิดคุณหนึ่งใช่
มา เรามามานี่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  มานี่
ไอ้ที่ฟ้าถล่มทลายเนี่ยไม่ใช่เหรอเมื่อเช้าอ่ะวันเกิดเขาอ่ะ
มานี่ วันเกิดเขามานี่มานี่สวัสดีสวัสดีเรียบร้อย
มาเลยมาเลย นี่ฮะ
นั่งนั่งกับพื้นอย่าบังอย่าบังอย่าบังหลานนั่งนั่งนั่งสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับนี่แหละฮะก็คือบุคคลนะฮะที่อยู่ในเบื้องหลังความสำเร็จของตั๊กบริบูรณ์ครับผมที่จัดคิวได้มั่วซั่วที่สุดครับ
<laughs>
ที่จัดคิวแล้วผมโดนด่าทั้งวงการนี่แหละฮะผู้ชายคนนี้ครับผม
เอ้า คนนี้เหรอเอ้าที่บอกว่าไปดีลงานมารับ50,000แล้วถึงตัวคุณ20,000เลยเหรอ
นี่แหละฮะผู้จัดการส่วนตัวผม
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
พี่จ๊อบ
ฮะคนเดียวกันป่ะ
บอกเลยว่าคุณ เพิ่งมารู้เรื่องเนี่ยผมรู้เรื่องมา10 ปีแล้วคุณ
คุณก็ยังอดทนอยู่กับเขานะ
โอ้โหแล้วบ้านมันใหญ่มากตอนนี้
ยิ่งกว่าคฤหาสน์
บ้านใหญ่มาก
อ้าววันนี้ Happy Birthday เขาหน่อย คุณมา
Happy birthday to you บ๊ายบายก็ขอให้มีความสุขนะ
จบแล้วแค่นี้ เดี๋ยว ไอ้ลูกผัวเขาผมยังไม่ถือแต่ไอ้กาแฟกูเนี่ย
อวยพรไปแล้ว
เอาไปพอไปแล้วนะครับ
อวยพรไปเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณหนึ่งแข็งแรงนะสู้ๆใช่
มีความสุขมากๆนะครับคุณหนึ่ง แล้วคุณหนึ่งนี่เขาเป็นฝาแฝดด้วยนะก็ฝาก Happy Birthday ไปยังคุณหนุ่มด้วยที่เป็นฝาแฝดของเขานะครับผมใครติดต่องานต่างๆนานาได้เลยนะครับอ้าวสำหรับเราเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับก็คงต้องขอบคุณครอบครัวของคุณตั๊กบริบูรณ์นะครับขอบคุณเอลซี่ขอบคุณบีลีฟนะครับที่มาแล้วก็ขอบคุณ
ได้ครับได้ครับ เพิ่งจะมาถึงเลยฮะ จะจบแล้วครับ ครับ ขอบคุณค่ะ
ทุกท่านนะครับที่ดูบรรยากาศไลฟ์สดของพวกเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนเลยพบกันใหม่กับการไลฟ์สดครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับบ๊ายบายจ้า
บีลีฟขา บีลีฟขาไหว้กลัวแล้วค่ะวันนี้กลัวเพิ่งตื่นนอนนะครับไปเที่ยวกันไหมคะไปเที่ยวกันอีกไหมคะ
เพิ่งตื่นนอน ไปบ้าง
ไปเที่ยวกันอีกไหมคะ มา
เริ่มมีเสียงแล้ว
คุณพ่อขาโทรศัพท์มาครับ
อ๋อจ้าจ้าสวัสดีครับเอลซี่
ค่ะ
คุณให้เกียรติ
สวัสดีครับคุณแม่มาด้วย
มากันทั้งบ้าน
คุณแม่มาคุณแม่มา
มา
มาขายของกันหน่อยเร็ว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 
มา
มาขายของกันหน่อยเร็ว
เมียจ๋า
เมียจ๋ามา
รักเธอจังเลยเนี่ย มานี่มานี่ Come on come on come on
เข้ามาเข้ามาเข้ามา มานั่งกันวันนี้มากันทั้งครอบครัวนะครับผมนั่งนั่งนั่ง
มาเลยครับมาเลยฮะ
เมซี่นั่งนี่อ่ะ
มาเลยฮะ
อยู่กลาง
ผมขอถามอะไรสั้นๆได้ไหมฮะ
อย่ายาวนะ
ผมรับเงินค่าตัวที่ไหนเนี่ย
ไม่มี
ผมมากันเป็นแพ็กเกจใหญ่เลยนะครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้
ไม่มี
งาน thank you
thank you
งาน thank งาน thank
thank you thank you มีไมยมกด้วยนะ thank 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 you
ขอบคุณหลายครั้ง
น่ารักทั้งหมดเลยเขาบอกมาน่ารักทั้งหมดเลยเอาเมื่อกี้
แถวบริษัทฝนตกเลยคะ
ต้องขอโทษด้วยครับเพื่อเมื่อสักครู่นี้พอดีมันมีปัญหาขัดข้องกับสัญญาณเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวนี้จะคอมติดกันกลับมาเหมือนเดิมได้แล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับผมอ่ะกลับมาของเรายังเหมือนเดิมนะครับผมกับเรื่องราวของครอบครัว เฮ้ยใครอ่ะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ทำอะไรพี่
ไหนๆมาแล้วรบกวนหน่อยพอดีอย่างเงี้ย คือ ใน
คุณอย่าเอาครอบครัวผมมาเป็นเครื่องมือหากินของคุณ คุณอย่าผมแค่มาเฉยๆ คุณต้องเอาครอบครัวผมมาจับฉลงจับฉลาก
โอเคไหมครับอันนี้เขาบอกว่าใครที่เข้ามากดไลค์กลับมาเข้ามากดไลค์กดแชร์ต่างๆนานาเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว
ครับผม
ตามกติกามีกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพต่างๆนานาแบบนี้
ครับพี่
ก็ตามกติกา ถ้าถูกหมดเมื่อคราวที่แล้วทั้งหมดเข้ามาเอาจำนวนทั้งหมดมาอีกทีนึงจำนวนทั้งหมดมาอีกทีนึง
4
โอ้ย อยากอยู่ดูคนตรงนั้นแล้วอยากอยู่ มาแล้วมาหาป๊าป๊า นี่มาแล้วสวัสดีโอ้ยหาคุณพ่อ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 
จิบกาแฟก่อนลูก
ระวัง หาคุณพ่อ
จิบกาแฟก่อนลูก จะได้นอน ลูกไม่ยอมนอน
นี่เขา
น้ำยอกต้องเอาน้ำบ่ง
เดินเดินคล่องแคล่วแล้วนะคะ
โตแล้วโต
บีลีฟ บีลีฟ
บีลีฟ
บีลีฟ
สวัสดีค่ะ
บีลีฟลืมพี่จ๊อบแล้วเหรอ
ฮะ ลืมพี่
พี่
โอ้ หน้าเป็นลุงบีลีฟเลยเรียกว่าพี่ตายแล้ว
บีลีฟคิ้วขมวดเลยลูกไหน ร้องเพลงร้องเพลงสิ
โอเคโอเค
ร้องเพลงมา
เริ่ม อ่ะ1 2 3แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันโอ้เก่งอะเก่ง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 อยู่บนหลังคาแมงมุมมีสี่ขาหันหลังมาทำตาลุกวาว
แห่
แมงมุมโอ้เก่งมากเลยเก่งมากเลยฮะ โอ้เก่งมากเลยอ่ะ
รู้สึกคุณเสียงบีลีฟจะแตกแล้วเนาะ
เหรอ
แตกทั้งสาวแล้วเนาะ
ลูกใครอ่ะลูกนิ่งมากเลยลูกเอ้ย
ยังค่ะตื่นเต้นค่ะมีคนมารุมกันเยอะแยะมากมาย
เพิ่งตื่นนอน นะฮะนี่
นี่
ไหน
เดี๋ยวดูหน้าหนูนี้ดูหน้าหนูชี้ค้านี่ดูหน้าหนูที่
มีคอมเมนต์ไหมครับพี่
ใครคนนี้สวยสวยนี่
เดี๋ยวขอดูคอมเมนต์หน่อยดิฮะ
เดี๋ยวดูคอมเมนต์ออกมานิดนึง ดูคอมเมนต์ออกมานิดนึง เดี๋ยวคุณมีทีมงานมาแบบนี้ด้วยเหรอ
ไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่ง
ครับผม
ไปวิ่งอ๋อมีตัววิ่ง
นี่
ตัววิ่งตัววิ่ง
เสื้อผ้าเด็กนะฮะบีลีฟโคเซ็ต
ตัววิ่ง เดี๋ยวบังหน้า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 
บางท่าน
ทำไม
โอ้
บังหน้าต่อ
มันอันนี้มันไอ้นี่วะ
นี่ผมต้องมา บ่อยๆแล้วแหละพี่เจ๋งมาก
มีโฆษณาแบบนี้
โปรโมทเสื้อผ้าไปในตัวด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวผิดคอนเซ็ปต์คุณแต่งตัวอะไรมาเนี่ย
อะไรฮะ
แต่งตัวอะไรมา
นี่ไงฮะแนวใหม่
นี่บิลิฟ อ๋อนี่มีศีรษะด้วยเหรอ
บีลีฟโคเซ็ตนี่ไงนี่ไง
อ๋อกางเกง
นี่ไงเฉพาะกางเกง
โชว์ก่อนโชว์นิดนึงโชว์นิดนึง
นี่ ถอดกางเกงโชว์เลยลูก
ไม่ใช่โชว์ไว้
เอลซี่ด่าตายเลยเนี่ย
โชว์ไว้โชว์ไว้
เอาลูกมาทำอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
เราไลฟ์อยู่ปะเนี่ย
อะไรอยู่เดี๋ยวอะไรเนี่ย มากลับมาแล้วเหมือนเดิม นี่ เสื้อผ้าของคุณหนูนะคะ
ใช่
เสื้อผ้าของคุณหนู
บีลีฟโคเซ็ตนะครับผม
เดี๋ยวขอแอบดูนิดนึงสิคะ
บางท่านถามว่าเอ๊ะ
เอ๊ะ
เราขายกันอยู่ที่ไหนบอกเลยนะครับว่าสยามพารากอนนะฮะ
สยามพารากอน
เราย้ายแล้วจากชั้น3นะฮะมาอยู่ชั้น มาลูก ใช่ใครลูกเห็นแม่ซื้อได้ไงลูกคุยแม่ซื้ออยู่
อ๋อคุยแม่ซื้อ
ครับผม
อ๋อ
แม่ซื้อมา
ยุคนี้ยังมีแม่ซื้ออีกเหรอ
เราต้องคอยคุย
อ๋อ
เวลาอยู่ที่บ้าน
ฮะ
เอา
ไปเรื่อย
แล้วก็ยืนคุยเลย อยู่คืนนึงเที่ยงคืนกว่า
ๆเออ
ตื่นมา
ครับ
มุมกำแพง ป้า ไอเราก็นอนอยู่เลยลูกทำอะไรอะลูกพ่อตกใจลูกเอามา
เออ เออ
เดินยิ้มอยู่นั่นแหละ
มีความสุข
มีความสุข
มีความสุขสนุกสนาน
ที่คุยกับแม่ซื้ออยู่
นี่ไง
บางท่านถามว่าเอ๊ะบีลีฟโคเซ็ตอยู่ที่ไหน
ปิดแล้วหรือเปล่า
เอ้ย
เขางงไงเขาเดินไปหาที่เดิมไง
สยามพารากอนอะไรฮะหาไม่เจอใช่ไหมฮะจากชั้น3ตอนนี้เราย้ายแล้วฮะไปอยู่ที่ชั้น
อ๋อเขาจะไปที่เดิมหาไม่เจอ
B1
B1
ลานจอดรถ B1 ฮะ
อันนั้นเป็นลานจอดรถอันนั้นไปแอบเล่ขาย
แอบเลขขายอยู่
แอบเล่ขาย
ตามเสาลานจอดรถนะฮะต้องขอฝากกันด้วย
เออ นะ
นะครับ
ที่อยู่ที่ไหนแน่ๆตอนนี้อยู่ที่ไหนแน่ๆ
อะไรฮะ สยามพารากอนพี่
สยามพารากอนเหมือนเดิม
ที่เดิมฮะชั้น3ฮะ
ชั้น3เหมือนเดิมนะครับผม
ของดีอะไรฮะของดีจริงป่ะพี่เอาดีดิ
อ้าว
ของดีจริงๆเฮ้ยคุณถามนี้ได้ไงอ่ะใครเนี่ยบีบีลิสลิสเดี๋ยวผมจะบล็อกเฟซคุณ
เออ เออ เดี๋ยว
ผมจะบล็อกเฟซคุณ
อันเนี้ย
คุณไม่ให้เกียรติผมต่อหน้าลูกของผม
เขาเป็นเฟซผม เออ ลองว่าไป
และผมจะปิดเฟซบุ๊กสมุดโคจรด้วย
โอ้โหโอ้โห
ผมจะบล็อก เรื่องนี้ต้องถึงท่านนายก
โอ้โห ท่านนายกชื่ออะไรตอนนี้ท่านนายกชื่ออะไร
อะไรฮะ พี่ถั่วแหละ
แล้วนายกสมาคมตลก
หยอกล้อกันไปนะครับผมอ่ะเฮฮากันไป
หยอกล้อกันไป นี่ วันนี้แวะมาเยี่ยมบีลีฟขา
บอกไปเลยครับลูก
โอ้ยยาก
ยากเลย
ยากนะ
กำลังดูอยู่
เด็กเก่งฮะเด็กเก่ง1 ขวบกับ7 เดือน
ทำอะไรได้บ้าง
อะไรฮะ
ทำอะไรได้บ้าง
พูดได้
พูดได้ด้วย
พูดได้2 คำแล้วตอนนี้
คำว่า
ป๊าป๊า
กับ
มาม่า
โอ้
เด็กชาวบ้าน1 ขวบ 4 เดือน
พูดว่า
คุณพ่อดูหิว คุณพ่อปั่นจักรยานนี่1 ขวบ 7 เดือนยังนิ่งอยู่เลย
ได้บอกป๊าป๊าโอเคละ
ป๊าป๊ามาม่าพอแล้ว
พอแล้ว
ชื่นใจแล้ว
สบายแล้ว ได้
รักมากไม่เป็นไรลูกถึงรู้จะไม่เก่งแต่พ่อก็รัก
ใครบอกไม่เก่งคะบอกว่านะใครบอกไม่เก่งคะขอดูหน่อยขอดูหน่อย
รักมาก คุณ
เขาอยากจับให้เขาจับ
โอเคโอเค
ยังดูอยู่นะครับ ยังดูอยู่ยังเป็นความลับอยู่นะครับยังเป็นความลับอยู่
เอาทิ้งแล้วลูกทิ้งไม่ได้
ทิ้งแล้ว อุ้ยเขาบอกว่าเมื่อกี้น้องบีลีฟโตเร็วจังน่ารักหวานเกินนี่เขาแซวกัน
สร้างภาพครับ
สร้างภาพ
เอามานะครับผมผู้โชคดีนะครับได้แก่คุณปัญจพรนะฮะมณีสุขนะคิดว่าน่าจะใช่นะฮะ
โชว์นิดนึง
ต้องขอโทษด้วยนะครับผม
เดี๋ยวโชว์นิดนึงนะครับผมนี่อยู่ตรงนี้
สวัสดีพี่จ๊อบพี่ตั๊กพี่เอลซี่นี่ไงเอกมา เอกมาดูด้วย เอกจ๋า ว่างๆเดี๋ยวเราไปขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันนะ
นี่ไงอ๋อเอกตัวใหญ่นะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวงั้นฝากบอกคุณนี้ก่อนนะคุณปัญจพรนะครับคุณปัญจพรอย่าลืม inbox เข้ามานะครับผมเข้ามาเพื่อเตรียมรับเสื้อนะครับผม คุณเอกนี่ขี่มอเตอร์ไซค์คุณอยู่เหมือนเดิม
ใช่ฮะ
ครับ
เมื่อล่าสุดผมก็ขี่ไปมาพี่ฉะเชิงเทรา
ขี่จากกรุงเทพไปฉะเชิงเทรา
ใช่ฮะขี่ไปคนเดียวเลยพี่
โอ้เมียแล้วกลับบ้าน
โซ่ขาด
นี่ไง
เรื่องจริงโซ่ขาดระหว่างทางเรียกตำรวจมาสอบ
แล้วเดือดร้อน
3 ชั่วโมงกว่ายังไม่เสร็จเลย
เดือดร้อนเอกอีกแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็จอดซ่อมอยู่แถวนั้นนะฮะ
ที่ถูกกติกาของเราทั้งหมดนะ42นะครับ
42 คน
จากตอนแรกที่เข้ามาดูทั้งหมดเท่าไหร่หมื่นแชร์
แชร์177
แล้วก็ แชร์177คอมเมนต์358เข้าถึง 66,800คนด่าไม่มีคนด่าเราไม่พูดถึงเราข้ามไปนะครับมีการเข้าถึง
แล้วคนด่า
66,848 คน
พูดเก่งออกทีวี
จัดมาหนึ่งอ่ะ
ต้องข่มผมต่อหน้าเมีย
นี่ส่งเลยเดี๋ยวขออนุญาตเอาผลิตภัณฑ์คุณหลบนิดนึงเดี๋ยวเห็นสดเนี่ย
อะไรฮะ เสื้อผ้าเด็ก
เสื้อผ้าเด็ก
ไม่ได้จับ
มีลิ้นจับมีลิ้นจับลูก
เทควัน
วานมา มาขอค่ะขอบคุณค่ะ คนแรก
เดี๋ยวทำไมสวยจังเลย
โอ้โห
เอาอีกสักคนหนึ่งไหม
หวานเกิน
แบบนี้
ผมดูแล้วหวานเกินหวานเกิน
สาดภาพนิดนึง
อ้าว
คนที่บ่นเมื่อกี้
แล้วคนที่บ่นคุณ
ของจริง
คนที่เมื่อกี้บอกว่าของดีจริงหรือเปล่าเนี่ยบีบีเลยใช่ไหม
เอาไปดู
คือ บีบีริดริดของดีจริงป่ะมันไม่สมควรจะได้ แต่ก็ต้องให้เขา
ให้เขาเพราะใครเป็นคนจับขึ้นมา
นะ ลูกสาวของผมเองนะฮะก็ต้องขอแสดงความดีใจด้วยนะครับกับคุณบีบีริชริชนะจ๊ะ
อันนี้คุณแน่นอนนะเข้ามา
ขอบพระคุณนะฮะ
inbox นะ
มาเลยนะรักนะรักมากรักมากคุณบีบีริชริช
อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวขออีกหนึ่งตัวได้ไหมจ๊ะ อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว
อีกหนึ่งตัวครับลูก ช่วยกัน ทำมาหากินเลยลูก อย่าดื้อลูก
เปิดเองเดี๋ยวเปิดเองให้เขาเปิดเองให้เขาเปิดเอง
เปิดเลยครับลูก
เปิดเลยค่ะ
วันนี้ก็ไม่รู้ฮะ
ครับ
วันนี้ก็ไม่รู้ว่า จะบ้าอะไรกันน้องเพิ่ง1 ขวบ 7 เดือน
เท่าไหร่นะเนี่ยโอ้โห
บอกไปเลยลูก